จากการปฏิบัติการคุมเข้มพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองของกองกำลังผาเมืองในพื้นที่แนวชายแดนของภาคเหนือระหว่างวันที่ สามถึงสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองสามารถจับกุมแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้เจ็ดคนบริเวณช่องทางบ้านผาหมีตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสองกองกำลังผาเมืองก็สามารถจับกุมแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ขณะลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่ช่องทางน้ำหลุตำบลชนแดนอำเภอสองแควจังหวัดน่านได้อีกสองคนนอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพซึ่งปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณช่องทางผาหินใหม่และช่องทางหนองกะลางตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ก็สามารถจับแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้อีกยี่สิบคนค่ะซึ่งการปฏิบัติภารกิจในช่วงสองวันที่ผ่านมากองกำลังผาเมืองสามารถสกัดจับแรงงานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้รวมแล้วยี่สิบเก้าคนด้วยกัน